วิชาภาษาไทย จัดทำโดย Teacher Rattaya Nontaporm สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกับ Teacher รัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้ Teacher รัฐจะมาพาเด็กๆอ่านหนังสือดรุณศึกษาบทที่ สิบหก ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลย เรามารู้จักต้นไม้ที่อยู่ในเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ ไม้ตะโก สะเดา ลำไย มะไฟ กาแฟ แค เราไปเริ่มอ่านดรุณบทที่ สิบหก กันเลยนะคะ บทที่ สิบหก พ่อสี พ่อสี บิดาเขาพาไปหาป้าแข ในเวลานี้ ป้าแขจะไปเฝ้าไร่กาแฟ ก็ให้พ่อสีไป กะแก ที่ไร่ป้าแข ใช่จะมีแต่กาแฟ ก็หาไม่ ไม้ตะโก แค ลำไย มะไฟ และสะเดาก็มี พ่อสีแลไปดูลำไยกะมะไฟ ดูมีแต่ใบ ก็ว่ากะป้าแขว่า ป้าขา ในเวลานี้ มะไฟและลำไย ที่ใดๆก็มีช่อแยะ แต่ที่ไร่ป้านี้ ทำไมไม่มีเล่า ป้าจะเอาไว้ทำไม น่าเอาไปเผาไฟแท้ๆ ป้าแขว่า ไม่ได้ เผาไม่ได้ ดูแต่เจ้าสิ อายุเท่านี้ ไม่มีวิชา พ่อแม่ก็มิได้ละเจ้า เฝ้าดูแลรอไว้ให้โต ให้เจ้าดี มีวิชา ลำไยนี้ป้าก็จะรอไว้ให้โต ไปสี่ห้าปี ถ้าต่อไปไม่มีช่อ ป้าก็จะเอาเผาไฟแน่ละ คำถามท้ายบทเรียน ข้อที่หนึ่ง บิดาของพ่อสี พาพ่อสีไปหาใคร ข้อที่สอง ใครไปที่ไร่กาแฟ ข้อที่สาม ที่ไร่ป้าแข มีต้นไม้อะไรบ้าง ข้อที่สี่ ป้าแข รอให้ต้นลำไยโตอีกกี่ปี
เมื่อเด็กๆทราบคำตอบแล้ว ให้เด็กๆเขียนคำตอบลงในสมุด แล้วถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ประจำชั้นตรวจด้วยนะคะ teacher ขอฝากให้เด็กๆทบทวนอ่านหนังสือทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ teacher รัฐต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย